ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout นะจ๊ะ อะไรวะ <laughs> เราจะมาเป็นหนูท่อหนอที่กันนะครับ หน่วยงานการลูดขากำลังเรียกตัวจังหวะนี้ทำอะไรไปก็ไม่ขึ้น กระสุนกูซื้อตั้งแพง ไม่ได้ยิงสักนัด ไอสัตว์ กระสุนซื้อเป็นแสนแขนไม่ได้จับอะไรวะ เซตดีๆป่ะตานี้ เราจะเจอเซตใหญ่นะ โกไลออนอีกอะ ทำไมต้องเจอแต่โกไลออน มีเลเซอร์เหรอ ผมว่ามัน ตายปะ วันนี้โดน เออ ตาย <laughs> ยูฮู เซตอะไรอ่ะมาตัวเดียวด้วย ไอ้เหี้ยทำทรงห้าว <laughs> ไอสัตว์มันยิงมั่วเลยเมื่อกี้ <laughs> โดนกูเซตเยี่ยวไอสัตว์ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย กล่องอะไร ขอเปิดหน่อย โอ้โห นมนมนมเนมเนมนมเต็มไปหมด โอ้โหสะพายที่อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี้แหละสโมก ที่เราต้องการ P03 เอาเก็บมาดิ อะไรวะนะ เดี๋ยวเราหาที่ค้นก่อนทุกคน ตัวเดียวนะเพราะมันตายเลย อุ๊ยอะไร วิ่งสินทรัพย์ แสะโศก อะไรฮะ บอทหรือคนนะ บอท เดี๋ยว ตัวนี้มันคนนี่ เออ เฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงผม นี่ไงมึงโดนกูสวน โอ้ยมันยิงขามันยิงขา อย่ายิงขา โอ้ยวิ่งติดต้นไม้ชิบหายแล้ว นี่ไงโดนกู QR เซตไหนชิบหาย
Understood.
มันไปไหนแล้ววะ <laughs> เฮ้ย ตายสอง จะลุกห้ากูเข้าไปไอ้สัตว์ นี่ไงมาดิโดนกูสวน เฮ้ยจัดไหนไอ้เหี้ย โอ้โห LR กูจะเก็บไปไงหมดกูถามก่อนฮัลโหล ออกเป็นล้านอ่ะทุกคน มีศพล่างอีก2ตัว
Understood.
Watch this location. Watch this location.
โอ้โห RPK อีก ไม่ได้ RPK ไปเล่นมา โอ้โห BP นอกเซฟด้วยกูดูทรงนะของแดงชัวร์ เป็นกองเลย อิ่มแบบอิ่มเลยอะ <laughs> ไอ้เหี้ย โคตรอิ่ม ยิงเซตไนท์สองตัวได้ วงการยิงขาแม่งเข้าแล้วออกยากว่ะทุกคน <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย เอาอีกสักบาทหนึ่ง <laughs> ขอย้ำ <laughs> เจอ MPX ลูดหำ ล่องโปไปดีน้อง <laughs> เซตไนท์ก็เซตไนท์เถอะ นอนเรียงกันเลยอะ 4-5 ตัว เจอ MPX พี่รูดหำ กับปูแตกกันเลยทีเดียวเชียว 0,000 <laughs> ไอ้เหี้ย คืออะไรอะ เราลืมซื้อกุญแจอีกแล้ว เฮ้ยมันขึ้นว่ะ เฮ้ยโดนเพื่อนกูมึงโดนเพื่อนกู มึงโดนเพื่อนกู อ่ะเฮ้ย อย่ายิงกูทำไมอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกู อ้าวชิบหาย ปาระเบิดติด โอ้โหมันโถมมันโถมมันโถม โอ้โหมันโถม โอ้โหมันโถมกูว่าแล้วมันโถมไอ้สัตว์เอ้ย ลาที่ AR 57 ของเรานั้นจะได้ออกโรงกันแล้ว ขอแต่งแบบตึงๆเลยนะ แบบโหดๆเลย เลทครั้งนี้ เลทเกาะโซจู โซจูที่เป็นไอ้นั่นใช่ไหม เป็นเหล้าใช่ไหมนั่นมันโซจู คนละโซจูแล้วไอ้สัตว์กูเล่นโมเคียอะไรเนี่ย กูออกแล้วจากวงการยิงขา มันยิงตัวนี่แหละแม่งระยะไกลมันยิงไม่ได้ทุกคน มันต้องอาศัยเล่นแบบในคลังทรงคลังแสงอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่ว่าจะไปเล่นแบบพื้นที่ไร่อย่าหาทำนอกจากมึงจะเข้าโมนะ ถ้าเกิดใกล้โมเนี่ย เป็นไปได้อยู่นะจ๊ะ เกิดที่เดิม3ตาติดแหละฮัลโหลเป็นไรเกม GM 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 อุ้ย GM อัตโต เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย สัตว์ ยิงเหี้ยอะไรวะน่ะ กูยิงอะไร มันวิ่งโง่ๆเลยอะเมื่อกี้
Enemy here.
ชิบหายเอ้ย ทุกคน มึงอย่าด่ากูนะ <laughs> เฮ้ย อะไรอะ ต้องเจอสเต็ปโปลูตาหามคู่ มันมีตัวย่องมาหาผมแล้วเนี่ย ปืนหรืออะไรเนี่ย กูถามหน่อย โคตรเบา วิ่งลูก เฮ้ย กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว
Understood. Need
ช่วยด้วย ขอกำลังเสริมหน่อย
Understood.
ว้า กูตายจนได้ เหี้ย มันยิงกูแป๊บเดียว กูยิงแม่งเป็นแม็ก แม่งไม่ตาย <sighs> ชีวิตเจาะสี่ ไอ้แม่เยส